คี้ยวหนึบนุ่มเคี้ยวเพลินมากค่ะทุกคน นี่คือของโปรดรัฐเลย โปรดแค่ไหนเนี่ยก็คือสามารถกินได้ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยค่ะทุกคน ตัวนี้คือก๋วยจั๊บอุบล เป็นสูตรต้นตำรับของเขาเลยนะคะทุกคน ตัวนี้เส้นเหนียวนุ่มมากๆ เครื่องก็คือจะให้มาประมาณนี้เลย ส่วนรัฐเนี่ยก็จะชอบใส่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้มยังไง เติมน้ำประมาณ 300-400 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ต้มน้ำให้เดือด รัฐจะใส่เป็นเจ้าผงน้ำซุปเข้มข้นตัวนี้ลงไปก่อนเลยค่ะ พริกผัดตัวนี้แล้วก็ใส่ไปหมดซองเลยนะ เติมของที่ชอบได้ตามสะดวกเลยนะคะ จะมีผักคะน้าแล้วก็หมูสับ แล้วก็ใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ ใครอยากปรุงเพิ่มสามารถปรุงได้นะคะทุกคน แต่สำหรับรัฐเนี่ยมันอร่อยแล้วนะ กินก๋วยจั๊บทีไรต้องใส่ไข่ตลอดค่ะทุกคน เราจะเติมไข่ลงไปด้วย ใช้เวลาต้มแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ รวดเร็วทันใจพร้อมทานแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักใส่ถ้วยนะคะ ก็โรยหอมเจียวได้เลย หรือใครจะใส่ผักโรยด้วยก็ได้นะคะ และยิ่งถ้าใครคิดไม่ออกนะว่าวันนี้จะกินอะไรดี บอกไว้เลยว่าให้ตุนก๋วยจั๊บไว้ค่ะ ต้มแค่ 5 นาทีแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว สะดวกอร่อยแล้วก็ยังประหยัดเวลาด้วยค่ะ แนะนำให้จิ้มตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลย